ทีนี้ค่ะพระอาจารย์คะนอกจาก พ่อปู่ศรีสุโธที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็ พ่อหมอชีวกมลพัฒน์แล้วนะคะ
ชีวกุมารพัฒน์
เรายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอื่นๆด้วยที่ประดิษฐานอยู่ณที่ตรงนี้อยากให้พระอาจารย์พูดถึงนิดนึงค่ะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบอาจจะยังเข้าใจว่าที่นี่อาจจะเป็นเพราะว่าชื่อเป็นม่อนพญานาคราชด้วยอาจจะเข้าใจว่ามีแต่พญานาคหรือเปล่า
ใช่
ทีนี้อยากจะให้พระอาจารย์พูดถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในสถานที่แห่งนี้ค่ะว่ามีสิ่งใดบ้างที่ให้ญาติโยมได้เข้ามาสักการะบูชาค่ะ
สาธุเจริญพรอันดับแรกเนี่ยถ้าคุณโยมมาเนี่ย มากราบมาไหว้องค์ปู่พญาศรีสุโธนาคราชปางรักษาศีลแปดก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาขอพรหลวงพ่อหนุนดวงดี
ค่ะ
ปู่ชีวโกมารภัจเรื่องของการ ทำให้ดวงดีขึ้นจากร้ายกลายเป็นดีจากสุขภาพไม่แข็งแรงเป็นแข็งแรง
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บทุเลาเบาบางลงไปก็จะอยู่โซนด้านหน้า
ค่ะ
แล้วเมื่อคุณโยมเดินลงมาด้านล่าง
ค่ะ
ของม่อนพญานาคราชสิ่งที่คุณโยมควรที่จะทำการเคารพนบนอบ ก็คือในวิหารอริยมรรคแปด
อืม
ในวิหารอริยมรรคแปดนี้ก็จะมีพระพุทธรูปพระประธานประดิษฐานอยู่เป็นปางแสดงปฐมเทศนา
ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะชื่อว่าหลวงพ่อพระพุทธปัญญามหาบารมีมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญา
อา
อยากได้สติปัญญาอยากให้ลูกหลานเรียนหนังสือเก่ง
ค่ะ
คิดอะไรไม่ออกมีปัญหาเรื่องธุรกิจอยากจะให้คิดได้
ค่ะ
รอดปลอดภัยจาก ธุรกิจต่างๆก็มาขอปัญญาท่าน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ในวิหารอริยมรรคแปดเนี่ยคุณโยมก็ยังมีพญานาคราชสี่ตระกูล
อืม
ประดิษฐานอยู่ ในจักรวาลนี้มีพญานาคราชสี่ตระกูลใหญ่ด้วยกัน
ค่ะ
ตระกูลที่หนึ่งก็คือตระกูลสีทอง ตระกูลสีทองนี้เป็นตระกูลที่เป็นพญานาคราชที่คล้ายๆกับว่า เป็นเทวดา มีที่อยู่ที่อาศัยเหมือนเทวดาอยู่ในสวรรค์
ค่ะ อืม
เนี่ยอยู่ชั้น
มีปีกด้วยใช่ไหมคะพระอาจารย์
มีอยู่ที่ชั้นจตุมหาราชิกา
อ๋อ
อืมค่ะ
ครับแล้วก็ อาตมาก็ให้นายช่างเขาปั้น
ค่ะ
เราก็รวบรวมเอาความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคราชทั่วโลกมาไว้ที่นี่
อืม
โอ้
ตระกูลสีทองนิยมจะสังเกตเห็นว่าที่นี่เราจะแปลกมาก
ค่ะ
ค่ะ
มีทั้งปีกมีทั้งขา
ค่ะ
เนี่ยคุณโยมก็คือถ้าเป็นขานี่ก็มาจากความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของมังกรของ
อา
อ่
จีน
ค่ะ
า
ก็เอามาผสมผสาน ถ้าปีกก็คือมังกรของฝรั่ง
อ
อืมใช่
เนี่ยฮะ
าค่ะ
ใช่ใช่ใช่นะ
ผสมผสานกัน
ใช
อ่า
่
แล้วก็ปากของท่านก็จะเหมือนกับมีลักษณะเหมือนกับปากของพญาครุฑ
อืม
ซึ่ง พญานาคราชตระกูลนี้จะยิ่งใหญ่มากมีอำนาจมีอิทธิฤทธิ์มีบุญญาฤทธิ์สูงส่ง
ค่ะ
ครับ
มีที่อยู่ที่อาศัยบนสวรรค์ แล้วก็ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์มากนักเท่าไหร่ส่วนมากก็อยู่กับพระพุทธเจ้าอยู่กับเทวดา
อืม
เช่น องค์อนันตนาคราช
อ๋อค่ะ
อนันตนาคราชนี่ก็ถือว่าเป็น ใหญ่ที่สุดในบรรดาพญานาคราชทั้งหลายทั้งปวง
ค่ะ
ท่านอยู่กับเทพเจ้าไม่ได้อยู่กับเรา
อ
ไม่ได้อยู่กับโลกมืนุษย์อยู่กับเทพเจ้า
ม ค่ะ
เป็นบัลลังก์ขององค์พระนารายณ์
อ๋อ
อืมนั่นแหละ
อย่างเงี้ยแล้วก็พญามุจลินนาคราช
ค่ะ
ค่ะ
ท่านลงมาตอนไหนมาตอนที่พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุขนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้จิกแล้วฝนตก
อ๋
ค่ะ
ท่านก็เลื้อยมาขนดรอบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็แผ่พังพาน
อ
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้ฝนเนี่ยถูกต้ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่นั่น7 วันด้วยกันท่านไม่ไปไหนเลย
อืม ค่ะ
ขนดป้องกันฝนป้องกันฝุ่นป้องกันความร้อนความหนาวให้กับพระพุทธเจ้า
ค่ะ
พอพระพุทธเจ้าท่านคลายสมาธิแล้วท่านได้กราบได้ไหว้สักการะบูชาพระพุทธเจ้าแล้วก็กลับที่พักของตนเองอันนี้คือวรรณะสีทอง
อืม ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็วรรณะสีเขียว
โอ้โฮ
วรรณะสีเขียวนี่ก็จะเป็นวรรณะของกษัตริย์ จะมีบาดาลนครเป็นที่อยู่ที่อาศัย
ค่ะ
มีอาณาเขตที่ปกครองชัดเจน ที่เรารู้จักกันดีมากที่สุดก็คือปู่ศรีสุโธ
ค่ะ
แล้ววรรณะสีเขียวเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์มากที่สุด อยู่ใกล้กับมนุษย์มากที่สุดดูแลมนุษย์คอยอำนวยอวยพรให้
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้คือวรรณะตระกูลสีเขียว แล้วก็ตระกูลสีรุ้ง
ค่ะ
ตระกูลสีรุ้งเนี่ยส่วนมากเนี่ยสีของท่านเนี่ยจะสวยงามเป็นสีรุ้งบ้างสีขาวสีชมพูสีแดงสีฟ้า
ค่ะ
อันนี้ก็คือตระกูลสีรุ้งตระกูลสีรุ้งส่วนมากจะเป็นนางนาคินีก็คือเป็นพญานาคราชที่เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
เพราะว่าท่านจะสวยงาม
อาเพราะเป็นสีรุ้ง ค่ะ
องค์ท่านจะสวยงามผิวพรรณวรรณะดีสวยงามดีส่วนมากจะเป็นพญานาคราชผู้หญิงแต่ว่ามีบุญญาฤทธิ์มากส่วนมากก็มักจะเป็นพระชายาขององค์พญานาคราชหรือว่าองค์เทพต่างๆแล้วก็ตระกูลสีดำก็จะเป็นตระกูลนักรบ
อืม ค่ะ อื
ท่านก็จะชอบอยู่ถ้ำอยู่เขาลำเนาไพร
ม ค่ะ
มีร่างกายที่ใหญ่โต เป็นตระกูลนักรบ ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือท่านนาคดำแสนสิริจันทรา
อืม
นะฮะอันนี้สี่ตระกูลด้วยกันถ้า
ความ
ค่ะ
โยมจะขอพรท่าน ตระกูลสีทองเนี่ย เราขอเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจ
อืม
บารมีอยากมีอำนาจอยากมีบารมีสูงส่งเหนือผู้เหนือคนต้องขอพรจากตระกูลสีทอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตระกูลสีเขียวขอเรื่องความรักขอเรื่องหน้าที่การงานต้องปู่ศรีสุโธตระกูลสีเขียว
อ๋อ ค่ะ
ถ้าคุณโยมจะขอเกี่ยวกับเรื่องของแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินสริงคารเนี่ยคุณโยมต้องขอตระกูลสีรุ้งเพราะผู้หญิงสมบัติเยอะ
อ
อ๋อ
ื ม <chuckles>
ทุกคนต้องจำเอาไว้นะคะ
ค่ะ <chuckles>
คือตระกูล
สมบัติเยอะ
สีรุ้งเนี่ยเป็นตระกูลที่
<chuckles> เกี่ยวกับเงินทอง
สมบัติเยอะ
สมบัติเยอะ
ผู้หญิงเก็บเงินเก่งผู้หญิงเนี่ยจะได้มาเยอะอะไรประมาณนี้ก็ตระกูลสีรุ้งนะคะ
อา ค่ะ
แก้วแหวนเงินทองอะไรเนี่ยอย่างปัจจุบันเนี่ย
สมบัติสมบัติ
ค่ะ
ดูมนุษย์เรานี่ก็ได้ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงใครเก็บเงินเก็บทอง
อา ผู้หญิงก็จะเยอะหน่อย
ผู้หญิง
ได้ดีกว่าแล้วก็มีสมบัติเยอะกว่า
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
การเงินอะไรอย่างนี้ส่วนมากอยู่ที่ผู้หญิงหมด
ค่ะแล้วตระกูลสีดำล่ะคะ
ตระกูลสีดำก็เรื่องของสุขภาพความแข็งแรง
อ๋อค่ะ
นี่ก็คือสี่ตระกูล เป็นท้าววิรุฬปักษ์ ท้าววิรุฬปักษ์ก็คือพญานาคราช
อ๋อนี่คือท้าววิรุณ
ค่ะ
วิรุฬปักษ์อันนี้ก็จะเป็นเทพเจ้าแห่ง
ปักษ์
ทรัพย์สมบัติ อันนี้เป็นท้าววิรุฬหกเทพเจ้าแห่งการคุ้มครองรักษาดูแล
ทั้งหมดเนี้ยก็จะอยู่แต่ละทิศใช่ไหมครับอาจารย์
แต่ละทิศ องค์ทัตรสตะวันออก วิรุฬปักษ์ตะวันตก องค์ท้าวกุเวนทิศเหนือ องค์ท้าววิรุฬหกอยู่ทางทิศใต้
อืม
ค่ะ
ก็หน้าองค์พระประธานก็จะมี เวลาโยมมาทำบุญที่ม่อนพญานาคราชเวลาโยมกรวดน้ำแล้วโดยปกติเนี่ยถ้าไปที่อื่นโยมต้องไปกรวดน้ำใต้ต้นไม้ข้างล่าง
ค่ะ
แต่ที่นี่องค์พระแม่ธรณี คุณโยมกรวดน้ำตรงนี้ได้เลย
อืม
น้ำก็จะไหลลงจากผมขององค์พระแม่ธรณีลงไป ในชั้นข้างล่างใต้ดิน แล้ว สี่ทิศเนี่ยคุณโยมจตุรัสเนี่ยสี่ทิศเนี่ยที่พระประธานนั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ครับ
ใต้ดินจะมีพระแม่ธรณีเรียงกันอยู่999องค์
โอ
โอ้
เวลาโยมกรวดน้ำลงไปเนี่ย
ครับ
พระแม่ธรณีจะเป็นสักขีพยานในบุญของคุณโยม
อืม
ว่าโยมมาทำบุญที่นี่แล้ว ตรงกลางนี้เลย ตรงกลางนี้เวลาโยมจะขอพรโยมยืนอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
ด้านบนก็จะเป็นดอกบัว
อืม
ดอกบัวก็เป็นสัญลักษณ์แห่งการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและดอกบัวตรงนี้ก็ไปตรงกับจุดที่สูงสุดของพระมหาวิหารหลังนี้ยอด
ค่ะ
ด้านล่างเนี่ยคุณโยม
ครับ
ในอาณาเขตนี้ก็จะมีพญานาคราชฝังอยู่อีก999องค์
โอ
โอ้
้
อยู่ในอำนาจแห่งท่านทั้งสี่
ต้องบอกว่าเมื่อเข้ามาในวิหารแห่งนี้นะคะต้องบอกว่า รู้สึกเย็น
เย็น
รู้สึกเย็น
เย็นสบาย
และตอนนี้ก็รู้สึกขนลุกมากเลยค่ะ <laughs>
พระอาจารย์ครับในส่วนตรงจุดเนี่ยเห็นหลายคนมักจะมานั่งให้ตรงกับจุดนี้
ต้องถ้าจะนั่งขอพลังขออธิษฐานจิตให้นั่งตรงจุดนี้
ครับ แล้วก็ตรงไปทาง
แล้วก็หันหน้าไปทางองค์พระประธาน
อือฮึ
องค์พระประธาน
หนูเพิ่งทราบนะคะเนี่ย
เออเนี่ย
โอ้สงสัยหนูต้องมานั่งแล้ว <chuckles>
ใช่เนี่ยคือนั่งณจุดตรงนี้เลย
ค่ะ
แต่กระนั้นเนี่ยครับคือในจุดบริเวณตรงนี้ที่ฝังเอาไว้เนี่ยทุกคนก็อาจจะแอบมีคำถามในใจไงน้องลูกตาลว่าเอ๊ะเราฝังแล้วเหมือนเวลาเดินเราจะเหยียบท่าน
ค่ะ
ไม่
ไหมอย่างเงี้ยครับมี
ไม่
อืม
แต่ทีนี้นะครับไม่อยากให้มองว่าเอ๊ะเราเดินแล้วเราเหยียบไม่ใช่นะครับเพราะว่าชั้นและภพภูมิตามความเชื่อก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วคือพญานาคที่อยู่เนี่ยท่านก็อยู่กับองค์พญานาคชั้นสูง
อืม
แล้วที่นี่เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับต่างประเทศด้วยนะ
ค่ะ
เรื่องของพระเจ้านั่งดวงเห็นไหมครับด้านหลังอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอา
เจริญพรพระเจ้านั่งดวงที่ประดิษฐานอยู่นี้ตอนนี้กำลังทำอีก
ครับ
อื
เนี่ยด้านข้างที่ช่องว่างๆเนี่ยคืออาตมาจะทำรอบพระวิหารนี้ทั้งหมดเลยที่ประดิษฐานพระเจ้านั่งดวงพระเจ้านั่งดวงเนี่ยเมื่อคุณโยมรับบุญเป็นเจ้าภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็จะประดิษฐานอยู่นี่จะไม่มีการเคลื่อนย้ายออกไปที่ไหนเลยจะอยู่ที่นี่ตลอดไปและนี่ก็คือเป็นพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ใช้ในพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาการ
ม ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ
สวดมนต์ทำวัดการเจริญพระพุทธมนต์งานบุญต่างๆก็อยู่ในนี้ล้วนแต่เป็นงานมงคลทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยโยมที่วางองค์พระไว้ก็จะได้รับแต่พลังบุญพลังมงคลทางนั้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพระอาจารย์คะอันนี้ก็คือกำลังจะมีสร้างเพิ่มเติมถูกไหมคะแล้วอย่างนี้
ใช่ สมมุติน้องลูกตาลสนใจอย่างเงี้ยค่ะ
สมมติว่า สนใจ <laughs> ต้องทำยังไงบ้างคะพระอาจารย์
อ๋อ
คุณโยมก็ถวายเป็นเจ้าภาพองค์ละ 5,000 บาท
ใช่
อืมค่ะ
ก็วันนี้นะครับเนี่ยอยากเนี่ยครับอยากให้ทุกคนได้เห็นนะอาจารย์อยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆทุกคนพูดว่าทำไมช่วงนี้อาจารย์เอถึงไหว้พญานาค <laughs> ไหว้พญานาคบ่อยเหลือเกินอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าความเชื่อของอาจารย์โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยอาจารย์มีความเชื่อว่าคนเราเนี่ยสามารถนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ หลายๆพระองค์เมื่อเวลามาถึงนะครับและด้วยตัวของอาจารย์เองเนี่ยคืออาจารย์นับถือพระอาจารย์มาก
คือครั้งแรกที่หนูได้มาที่นี่นะคะ ก็มาจากคำแนะนำ แล้วก็คำเชิญชวนของอาจารย์เอว่าอยากให้ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะถึงสถานที่แห่งนี้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ก็คือครั้งแรกที่เข้ามาคือเห็นแวบแรกคือว้าวเลยสวยงามมากตระการตามากๆแล้วพอได้เข้ามาวิหารแห่งนี้แล้วก็คือรู้สึกว่าแบบ เย็น รู้สึกเย็นเย็นในที่นี้คือเย็นเย็นจิตเย็นจิตเย็นใจแล้วก็เย็นกาย ค่ะแล้วก็ เหมือน เรารู้สึกได้รับพลังงานดีๆ หลายๆอย่างณ
พี่
สถานที่ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์คิดว่านะครับ ไม่ใช่มีแค่เพียงพญานาคอย่างเดียวแต่ยังมีนะครับทางด้านนี้อย่างที่พระอาจารย์บอกก็คือมี
ค่ะ เป็นพระ
พระประจำวัน
มา
พระประจำวัน
ค่ะพระประจำ
เกิด
เกิด
อัน
วันเกิด
พระประจำวันเกิด
นี้เป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิประจำวันเกิดก็จะมีสีประจำวันให้คุณโยม
อืม
คุณโยมเกิดวันไหนก็
ก็จะมี ใครเกิดวันไหนใครเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็นี่เลยมีครบทุกสีเลย
เดี๋ยวให้ทางกล้องได้แพลนให้ผู้ชมดูนิดนึงแล้วกันนะคะ
พญานาคราชประจำวันเกิด
ใช่ค่ะเดี๋ยว เราก็จะพาไปชมภายในบริเวณรอบๆนะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ว่าแต่ละจุดเนี่ยมีอะไรตั้งประดิษฐานไว้บ้างนะคะ
ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศอะไร พระอาจารย์ครับอย่างเช่น
ได้เกิดจากหมายเลขของเรา
คนที่เกิด
ก็จะมีของเป็นเจ้าภาพ
วันพุธนะคะพระอาจารย์ คนที่เกิด
พุธอันนี้วันพุธกลางวันพญาพุทธนาคราช
ครับ
เป็นพญานาคราชสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน
อืม
คุณโยมสามารถที่จะขอพรท่านได้ แล้วก็องค์นี้เป็นพญาราหุลนาคราชก็คือคนที่เกิดวันพุธตอนกลางคืน ที่นี่จะมีวันพุธตอนกลางคืนด้วย
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น พญานาคนะครับทั้ง7วันนะครับ ก็มาไหว้กันได้เลยนะครับใครเกิดวันไหนก็ มาไหว้วันนั้นได้ตามชื่อมาขอพรนะครับและที่สำคัญด้านบนนี้ครับพระอาจารย์
ด้านบนนี้เป็นพระมหาอุปคุตเถระเจ้า พระมหาอุปคุตเถระเจ้าเนี่ยตามประวัติของท่านเนี่ยฝั่งมารดามีเชื้อสายเป็นพญานาคราช
อื
อ๋อ
ม
พระอุปคุต
ก็เลยต้องนิมนต์ท่านมาอยู่ตรงนี้
แล้วบางคนบอกว่าตักบาตรลอยฟ้านี่คือการโยน
โยนเหรียญขึ้นไปตรงบาตรสีขาวๆ
ที่บาตร
โอ
โอ้
ถ้าสมมติว่าอธิษฐานขอพรท่านโยนเหรียญลงไปตกในบาตรพรที่เราขอก็จะสำเร็จผล
<chuckles> โอ
ส่วนมากก็คือพระมหาอุปคุตเนี่ยเป็นผู้ที่ปราบองค์พญาชินมารได้
้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะมีชัยชนะเหนือภัยมารทั้งหลายทั้งปวง
ค่ะ
ส่วนมากเราก็จะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของชัยชนะ
อันนี้เนี่ยตัวอาจารย์เองนะครับก็ได้เคยมากราบไหว้และขอพร ตอนที่พระอาจารย์ท่าน ต้องเดินทางกิจนิมนต์
ค่ะ
ต่างจังหวัดและต่างประเทศบ่อยมาก
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือใครที่มานะครับก็สามารถมา
ม
ขอพรท่านได้
ขอพรท่านได้แล้วก็ถวาย
ข้าวสาร
ข้าวสารนะครับทำบุญถวายข้าวสารการให้ข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือจะทำให้เรามีกินมีใช้ตลอดใช่ไหมคะพระอาจารย์
สาธุชัย
แล้วองค์นี้นี่คือทำไมถึง พระอาจารย์ถึง นำมาประดิษฐานไว้ณจุดนี้ครับ
เจริญพรเรื่องราวขององค์พระโพธิสัตว์เนี่ย ตอนที่อาตมามาจำพรรษาที่นี่พรรษาแร
ครับ
กเนี่ยตั้งใจว่า จะปฏิบัติเนสัชชิคธุดงค์อาตมาก็ไปอยู่ในกระต๊อบเล็กๆเนสัชชิคธุดงค์ก็คืออยู่ในอิริยาบถ3ยืนเดินนั่งไม่นอน
อืม
อา
เป็นระยะเวลา1พรรษา3เดือน และในก่อนวันที่อาตมาจะออกจากพรรษาจะออกจากการปฏิบัติเนสัชชิคธุดงค์เนี่ยคุณโยม ก็มีพระโพธิสัตว์กวนอิม
อืม
ท่านมาพบ
อืม
ท่านก็บอกว่า อยากจะให้อาตมาเนี่ยสวดมนต์ให้ท่าน และอาตมาก็สวดมนต์ภาษาจีนไม่เป็นบอกว่าอาตมาสวดภาษาจีนไม่เป็นนะ
ค่ะ
แล้วก็จะให้อาตมาภาพทำยังไงดีจะสวดมนต์ถวายพระโพธิสัตว์เนี่ยจะทำยังไงดี ขณะที่นั่งหลับตาแวบหนึ่งก็เกิดขึ้นในสมองว่ามีบทสวดมนต์บทหนึ่งปรากฏขึ้นในสมองว่านะโมพุทโธโพธิสัตโต
โอ้
อา
ก็เป็น บทสวดมนต์ประจำของม่อนพญานาคราชหลังจากที่ทำวัดเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วอาตมาก็จะสวดบทนี้เป็นประจำนะโมพุทโธโพธิสัตโตนะโมพุทโธโพธิสัตโต
ค่ะ
เนี่ย
อันนี้อัญเชิญมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ลงเรือไปที่สิงคโปร์
อืม โอ้โฮ
จากสิงคโปร์มาที่มาเลเซีย
ค่ะ
แล้วก็มาที่หาดใหญ่แล้วเราไปรับเอาจากหาดใหญ่เพื่ออัญเชิญท่านมาประดิษฐาน
โอ้โฮ
เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ
ผ่าน ผ่านหลายดินแดนเลยนะ
เพราะว่าลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยที่เขาเป็นเจ้าของโรงแรมใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เขาอยากได้อะไรจากจีนแผ่นดินใหญ่ก็จะมาเป็นทอดๆแบบนี้กว่าจะมาถึงอย่างเงี้ย
อ
อันืนี้ทุกคนถ้ารู้นะคะว่าถ้าอยากได้ของศักดิ์สิทธิ์หรือของดีๆจริงๆเนี่ยกว่าจะมาถึงเนี่ยมันค่อนข้างยากแล้ว
ม ลำบาก
แล้วก็กว่าจะมาแล้วเนี่ยจะสมบูรณ์จะแตกจะหักจะเป็นอะไรยังไงไหม
ใช่ๆ
สาธุ
ต้องเป็นบุญกุศลจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะแต่อันนี้องค์นี้คือแบบสมบูรณ์มากนะคะ
องค์นี้สมบูรณ์งดงามมากอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสำริด
เป็นสำริด
เป็นเนื้อสำริดแล้วก็ปิดทอง
โอ
เนี่ยค่ะ
้ โอ้สวยงาม
ก็ ถือว่าทุกคนได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับ ความศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็พุทธคุณสิ่งดีๆต่างๆของ ใช่ไหมครับพระอาจารย์
สาธุใช่
ครับ งั้น เรื่องราวของ พระโพธิสัตว์กวนอิม
ค่ะ
ก็เป็นแบบนี้ถ้าใครมาม่อนพญานาคก็เชิญมา
ค่ะ
กราบไหว้เลยนะครับเพราะว่า
<chuckles>
ท่านจะเสด็จมาถึงตรงนี้
<chuckles>
คือ
ก็ผ่านหลายดินแดนผ่านหลายประเทศแล้วก็ผ่านความยากลำบากเอาง่ายๆนะคะก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะธรรมสถานม่อนพญานาคราชมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆพระองค์ค่ะสถิตอยู่ณที่นี้นะคะประดิษฐานอยู่ณที่นี้เพื่อให้ลูกหลานแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสนะคะได้เข้ามาสักการะบูชากราบไหว้ขอพรก็ทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เอก็ตามหรือว่าไม่ได้เป็นนะคะ
ใช่ ไม่ใช่ก็แล้วแต่ ไม่เกี่ยวเลย
สามารถที่จะเข้ามาที่นี่ได้เลยนะคะที่นี่เปิดรับทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ
มาได้เลย ทุกคนทุกสายยานบารมีทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์
สาธุ
เป็นอย่างมากที่ได้ให้ข้อมูลนะครับข่าวสารเรื่องเล่าความเป็นจริงจากพระอาจารย์เลยโดยตรงในทุกๆจุดนะครับวันนี้
สาธุ
ค่ะ
ก็เราก็ ขอให้พระอาจารย์ช่วยอวยพรให้กับลูกศิษย์ของเอหน่อยนะครับ ลูกศิษย์ของ ตัวเอว่ายังไงบ้างให้เขาสุขสบายกันนะครับ ทุกคนรับพรนะครับพระอาจารย์
อาตมาภาพขออัญเชิญเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสกลโลก บุญบารมีแห่งพญานาคราชทุกตัวทุกตนในจักรวาลนี้ จงดลบันดาลปกป้องรักษาคุ้มครองญาติโยมสาธุชนให้พ้นจากสัพพทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ คิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันประกอบชอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ ค่ะ